เราจะมาแนะนำรถ DAIHUTSU HIJET นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่น DAIHUTSU HIJET S700 นะครับคันนี้เป็นรุ่นที่มีเทอร์โบนะครับเป็นรุ่นท็อปของ DAIHUTSU HIJET นะครับที่เข้ามาขายในประเทศไทย เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าภายในและออปชันจะเป็นยังไงบ้างครับป่ะตามมาครับผม อย่างคันนี้นะครับออปชันแรกครับที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับคือรุ่นนี้มีกุญแจ keyless กล้องลองซูมไปดูครับ ตรงนี้เราสามารถปลดล็อกได้จาก กุญแจหรือว่าเราเดินเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็จะมีฟังก์ชันที่สามารถเปิดประตูสไลด์ได้เองก็เหมือนกันครับผมอย่างนี้คือประตูสไลด์ครับกดปุ๊บ นี่ครับประตูสไลด์ออกได้เองเลยเรียกได้ว่าเหมือนรถตู้รถ พวกเอาผ่านรถพวกเสพวาก็รถพวกวอกซี่อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เดียวกันเลยและด้านในที่เห็นนะครับผมอันนี้เป็นเบาะ มันพับมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมรับให้ดูนะครับ ปึ๊บ สามารถแยกชิ้นได้ แล้วก็มีเนื้อที่ด้านหลังเนี่ยเอาไว้ขนของแล้วมาดูกันครับว่าเวลาเอาเบาะขึ้นเป็นยังไงปึ๊บ ส่วนพนักพิงนะครับพนักพิงมันจะพิงได้ประมาณนี้ มันจะพิงไม่ได้แล้วมันจะได้ประมาณนี้ ตรงนี้ถือว่าโอเคอยู่เรามาดูด้านหลังกันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงครับป่ะ ถ้าใครชอบลองปิดก่อนปุ๊บปิดง่ายๆครับประตูสไลด์ไฟฟ้า ด้านหลังนะครับมีที่ปัดน้ำฝนนะครับไฟท้ายนะครับผมแล้วก็ตรงนี้มีกล้องถอยหลังด้วยตรงนี้ลองดู ปึ๊บเราเปิดให้ดูแล้วครับว่าด้านหลังเป็นยังไงปึ๊บ อันนี้มันไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วครับใช้มือแบบว่าดึงขึ้นออกมาเอง ด้านหลังนะครับก็จะมีเนื้อที่ เอาตรงๆเนี่ยก็คือสามารถใส่พวกกระเป๋าเดินทางสเก็ตบอร์ดกระถางต้นไม้จักรยานพับได้ หรือจะเป็น พวกรางน้ำแข็งใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยพอได้อยู่แล้วก็จะมีตรงนี้จะมีที่รัด นะฮะตรงนี้ปุบุอย่างดีครับเป็นปกติถ้าเป็นไฮเจ็ตรุ่นที่มันเป็นขนของโดยเฉพาะเนี่ยตรงนี้มันจะไม่ได้บุตรงนี้มามันจะเป็นเหล็กมันจะเป็นหลังคาเลยฮะตรงนี้ นะฮะเราก็นี่ครับ กว้างขวางครับกว้างขวางอยู่ ฮะ มาดูด้านข้างครับ มาดูด้านข้างสำหรับ ฝั่งนี้ ก็จะเป็นประตูสไลด์เหมือนกัน ปึ๊บ ลักษณะการพับเบาะก็เหมือนกันครับ ทุบลงมา พับเก็บไป ก็ได้เรียบแบบนี้ คือคุณผู้ชมก็อยากจะรู้ว่าถ้ามันพับหมดเนี่ยลักษณะมันจะเป็นยังไงใช่ไหม พับ ครับ เรียบเลย อันนี้คือเรียบเลย เรียบเลยนั่งได้ โอเคผมสูงประมาณ 170 ตรงนี้ headroom นั่ง ใส่ของอะไรได้ ถ้าตรงนี้เราหาอะไรมาปูหน่อยอย่างเงี้ยมันก็ จะบังร่องตรงนี้แต่ถามว่าเกะกะในการใช้งานไหนก็ไม่ได้เกะกะอะไรมาก ก็ถือใช้งานได้อยู่แต่มันเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับกด ประตูสไลด์ไฟฟ้าได้จากด้านนอกและด้านในนะครับผมกดปุ๊บ ปิดให้เอง มีที่จับตรงนี้ สบายๆครับผมอ่ะ ตรงนี้มีหัวหมอนครับผมอันนี้เราไม่ได้เสียบพับเบาะขึ้นมาตั้งเสียบหัวหมอนเนี่ยก็เล่นหัวหมอนประมาณนี้ถามมันนุ่มไหม ก็นุ่มอยู่ นั่งได้สบายๆ เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันข้างหน้ากันดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวดูหน้ารถก่อนดีกว่าด้านรถเป็นยังไง เราจัดโปรโมชั่นพิเศษถ้าใครอยากได้ล้อแม็กแบบนี้ ถ้าใครอยากได้ล้อแม็กแบบนี้บอกเราได้ เราจัดเป็นโปรโมชั่นพิเศษแต่ว่าโปรโมชั่น จะเป็นแบบไหนเนี่ยเราต้องมาดูเองว่าโปรโมชั่นจะเป็นยังไง อ่ะ ด้านหน้าครับเป็นแบบไฟ LED ตรงนี้มีไฟตัดหมอกให้ด้วยตรงนี้ถือว่า คันนี้เป็นสีเขียวมิ้นท์ ก็ถือว่าเป็นสีที่น่ารักแล้วก็ฮิตคนเริ่มใช้กันเยอะซึ่งเรามี3สีมีขาวมีดำมีเขียวมิ้นท์ นี่นะครับกุญแจของมันนะครับ กุญแจของมันจะเป็น keyless แบบนี้เห็นไหม มีสามารถเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าได้ unlock แล้วก็ล็อกได้ครับผมเรามาลองสตาร์ทกันดูนะครับ การสตาร์ทก็ไม่ได้มีกุญแจครับมันเป็นปุ่ม push start อยู่ด้านข้างก็เดี๋ยวจะ insert ให้ดู ก็ตัวนี้นะครับสำหรับคันของที่ซากุระขายนะครับ ออปชั่นจะมีที่วางของตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีมือจับตรงนี้มีที่วางแก้ว กระจกเนี่ยสามารถพับได้ เรามาดูตรงคอนโซลนะครับผมตรงนี้ก็คือเราได้เป็นพวงมาลัย multifunction ตรงนี้สามารถเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรได้ เปลี่ยนเป็น FM AM หรือเป็นโหมดอะไรที่อยู่ในตัวรถก็คือเรากด Home นะครับตอนนี้มี Android Auto Apple CarPlay ครับต่อบลูทูธได้ครับผม อ่ะฮะวิทยุเนี่ยจอเนี้ยมันมาจากญี่ปุ่นเลย เนี่ยครับมีสาย HDMI ตรงนี้ สามารถต่อภาพ HDMI ต่อภาพแล้วก็เสียบสาย HDMI ขึ้นจอนี้ได้ครับผมอันนี้บูปรับแอร์ครับผมเนี่ยมีแอร์มี4เบอร์นะครับตามนี้ตรงนี้มีช่องจ่ายไฟเป็นช่องเหมือนแบบที่จุดบุหรี่ตามที่คนไทยคุ้นๆกันตรงนี้จอตรงนี้ครับแล้วเมื่อเราบรรทุกของเยอะนะครับตรงนี้มันจะมีกระจกสามารถเป็นกล้องมองหลัง เหมือนเป็นกระจกมองหลังดิจิตอลแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า ปรับลักษณะว่าให้มันอยู่ระยะไหนอะไรอย่างนี้ได้ ฮะซ้ายขวาหน้าหลัง หรือจะเป็น rotate ก็ได้อันนี้ อ่าฮะโอเคตรงนี้ก็นันไปตรงนี้ครับตรงนี้ มีไฟอยู่ตรงนี้เหมือนกันครับบนปกติครับผมตัวเรือนไมล์ครับเป็นแบบนี้ครับผมบอกสถานะต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถ อ่าฮะเวลาจะปรับคลิปปรับอะไรก็ปรับตรงนี้ นะครับปรับอะไรได้ครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ อันนี้อ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็เป็น ที่วางของเล็กๆน้อยๆครับ อันนี้อย่างที่บอกนะครับคันนี้ก็ตรงนี้ครับ เป็น push start และอันนี้ เป็นปุ่มเปิดประตูสไลด์ซ้ายขวา สามารถ on off ได้ ตรงนี้เป็นระบบกันชนด้านหน้า กันรถลื่นไถล อันนี้เป็น auto on off อันนี้สมมุติแบบว่าเรารถติดอย่างเงี้ยมัน on เองอันนี้คือเซ็นเซอร์ของตัวรถ รอบรอบรอบคันครับผมมีเซ็นเซอร์ดังประมาณนี้ส่วนนี้ครับ อย่างที่บอกก็คือ ข้างหลังเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าแล้วด้านหน้าก็เป็นกระจกไฟฟ้าด้วย สามารถพับกระจกได้อย่างนี้ ประมาณนี้ ก็ถือว่า เป็นรถอเนกประสงค์ที่ มีความน่ารักกระมุกกระมิ ใครที่ชอบแบบ แนว kei car ที่มันเครื่องยนต์ของ 660 ซีซีเนี่ยแต่ว่าคันนี้มีเทอร์โบ ก็ มันก็ขับสนุกขับโอเคอยู่และยิ่งเรื่องของ torque เรื่องของอัตราเร่งเนี้ยไม่ได้ขี้เหร่เรียกได้ว่าก็เหมือนเป็นรถเก๋งคันหนึ่งเลยสามารถใช้เป็นรถ daily use ได้สบายๆไม่ต้อง เอาไปทำอะไรเพิ่ม หรือว่าใครอยากจะไปแต่งไปทำเป็น SME หรือทำอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ อ่าฮะโอเคสำหรับวันนี้เราแนะนำแค่นี้ แต่ถ้าอยากใครเห็นคันจริงเนี่ยก็มาที่ซากุระได้ติดต่อได้ สวัสดี